สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับ YouTube Premium นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับว่าปัจจุบัน YouTube มี สอง แพ็กเกจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ YouTube Premium นะครับ หรือว่าในส่วนของ Premium Lite นะครับสำหรับ YouTube Premium ผมมีอธิบายไว้อยู่ใต้คลิปนี้อยู่แล้วนะครับ ผมมีอีกวิดีโอหนึ่งที่อธิบายเรื่องฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆของ YouTube Premium นะครับสำหรับใครที่กำลังใช้ในส่วนของ Premium Lite นะครับ คุณอาจจะกระทบการดูวิดีโอผ่านตัวแอป Google เอ่อแอปตัว YouTube นิดหนึ่งนะครับสำหรับแอปนะครับ ส่วนแพ็กเกจที่เป็น Premium Lite นะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ มันไม่ได้ใช้งานได้ทุกประเทศเหมือน YouTube Premium นะครับสำหรับ YouTube Lite นะครับ จะใช้ได้แค่อเมริกา ออสเตรเลีย เยอรมันนะครับ ไทยแลนด์ เม็กซิโก อาร์เจนตินา บราซิล แคนาดา แล้วก็เกสบริติชนะครับผม ในเรื่องของตัว Premium Lite นะครับ ก็จะบอกไว้ว่านะครับ ณ ปัจจุบันเองตัว Premium Lite แต่ก่อนที่ที่ทาง Google นะครับ หรือทาง YouTube เพิ่งจะมาออกมาประกาศว่ากรณีถ้าเราดูวิดีโอที่เกี่ยวกับนะครับเพลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่า Short นะครับผม ทีนี้มันจะมีบางครั้งที่มีโฆษณาเข้ามา แต่ถ้าเราดูวิดีโอคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับในเรื่องของกีฬานะครับ หรือสารคดีต่างๆ พวกนี้มันจะไม่มีโฆษณาขึ้นมาสำหรับตัว YouTube Premium Lite นะครับสำหรับ YouTube Premium Lite สิ่งที่มันทำได้ก็คือไม่มีโฆษณาถูกไหมครับ แต่เฉพาะ category ที่ผมเล่าให้ฟังไปเมื่อกี้ จะมีเฉพาะในส่วนของตัวที่เป็นตัวเพลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ธรรมดากับ YouTube ที่เป็น Short นะครับผม ถ้าใครจะใช้ในส่วนของฟีเจอร์ฟังก์ชันเรื่องของออฟไลน์หรือว่าดู Picture in Picture นะครับ ก็คือปัดลงมาแล้วไปเล่นโปรแกรมอื่น คุณก็ต้องจ่าย YouTube Premium ปัจจุบันนะครับ Premium Lite นะครับ จ่ายกันอยู่เดือนละประมาณ แปดสิบเก้า นะครับ พูดง่ายๆ คุณจะดูคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับพวกวิดีโอต่างๆ แล้วก็ YouTube ที่เกี่ยวกับคิดนะครับ เพราะว่าจริงๆ ราคามันต่ำกว่านะครับ มันบอกเลยว่า YouTube Premium Lite is a new lower price นะครับ ก็คือมีราคาที่ต่ำกว่า YouTube Premium นะครับ ก็คุณก็ดูมันพูดง่ายๆ มันเกิดมาสำหรับนะครับสำหรับเด็กนะครับ ในการดู YouTube และไม่มีโฆษณานะครับ ทีนี้เขาก็จะมีbundle มาในเรื่องของโฆษณาต่างๆ ตาม category ที่ผมบอกนะครับสำหรับตัว YouTube นะครับ Premium Lite ก็ปัจจุบันก็นะครับแปดสิบเก้า เหรียญแปดสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ แต่ถ้าใครจ่ายเป็นในส่วนของ YouTube Premium YouTube Premium นะครับ ก็อันนี้ก็เล่าให้สู่กันฟังว่าเอ้ย YouTube Premium ก็จ่ายเป็น เขาเรียกว่าเป็นหนึ่งบวกห้า หนึ่ง คือหัวตี้นะครับ แล้วก็ชวนได้อีก ห้า คน ชวนก็คือชวนอีเมลนะครับ ก็ชวนก็เป็น หก คน หก คนก็จ่ายเดือนละ สามร้อยห้าสิบเก้า นะครับ อย่างผมจ่ายเองอยู่นะ ผมเป็นหัวตี้นะครับ ผมก็จะมีเรื่องของ Benefit ของตัว YouTube Premium นะครับ แล้วก็คุณก็จะใช้ฟีเจอร์ไม่ว่าคุณจะดูโฆษณาทุกอย่าง เออดูวิดีโอไม่มีโฆษณาทุกอย่างเลย ดาวน์โหลดวิดีโอได้นะครับ เป็นในส่วนของ Picture in Picture นะครับ ก็ดูเป็น Background Video Play แล้วก็ในเรื่องของ Stream แล้วก็เรื่องของการฟังเพลงต่างๆนะครับ พวกนี้มันเป็นฟังก์ชันฟีเจอร์ของ YouTube Premium ก็อยากจะให้ทุกคนนะครับ ลองหาตี้กันแล้วลองสมัครดูนะครับ อาจจะเป็นตี้ในครอบครัวหรือจะตี้คนทั่วไป เพราะว่าเวลาพวกนี้มันก็คือ invite ผ่านอีเมลที่เป็น Gmail อยู่แล้วนะครับ ก็จะมาเล่าให้สู่กันฟังว่าเฮ้ยสำหรับใครที่ใช้ YouTube YouTube Premium Lite อาจจะกระทบต่อการดูวิดีโออาจจะมีพบในเรื่องของโฆษณาเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ ก็ท่านใดที่ชื่นชอบวิดีโอนี้นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียร์ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ